น้ำตาลในเลือดต่ำอยากเติมความหวานให้กับร่างกายกันเหรอ อร่อยจริงๆเว้ย
นิสัยแย่มากเลยอะแก
จริง ทำไปได้ไงอะ
กินปะ ฉันเหยียบทิ้งเนี่ยยังดีกว่าให้แกกินไม่มีประโยชน์
นี่ ไม่ช่วยไม่ว่านะแต่มาทำตัวแบบนี้
นี่
คุณป้า คุณป้าหิวใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวหนูพาไปกินข้าวค่ะ